เกียร์ CVT พังง่ายกว่าเกียร์ออโต้ปกติจริงหรือไม่ ความจริงที่หลายคนเข้าใจผิดนะครับ คุณเคยได้ยินคำพูดที่ว่าเกียร์ CVT ใช้ไปไม่นานก็พัง หรือไม่ทนเหมือนเกียร์ออโต้ปกติกันบ้างไหมครับ เรื่องนี้นะครับเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมาอย่างยาวนานในหมู่คนใช้รถนะครับ บางคนนะครับบอกว่าใช้แล้วไม่มีปัญหาเลยเลย ขับมาหลายแสนกิโลเมตรก็ยังใช้งานได้ปกติ แต่บางคนนะครับกลับบ่นว่าใช้ไปไม่กี่หมื่นกิโลเมตร ก็เริ่มมีอาการเกียร์พัง เสียงหอนหรือรถไม่มีกำลัง แล้วความจริงคืออะไร เกียร์ CVT พังง่ายกว่าจริงไหม หรือเป็นเพียงแค่ความเข้าใจผิด วันนี้นะครับจะมาหาคำตอบกันแบบละเอียดสุดๆ รับรองว่าดูจบแล้ว คุณจะเข้าใจเรื่องนี้แบบกระจ่างเลยครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามชมกันครับ เกียร์ CVT คืออะไร แตกต่างจากเกียร์ออโต้ปกติยังไง ก่อนจะไปตอบคำถามที่ว่าเกียร์ CVT พังง่ายจริงไหม เราต้องเข้าใจโครงสร้างและหลักการทำงานของมันก่อนนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ เกียร์อัตโนมัติที่เราใช้กันมีอยู่ สอง แบบหลักๆ นั่นก็คือเกียร์ออโต้แบบ Torque Converter และเกียร์ออโต้แบบ CVT ซึ่งทั้งสองแบบนะครับมีการทำงานที่แตกต่างกันมากครับ เกียร์ออโต้แบบ Torque Converter นี่คือเกียร์อัตโนมัติที่เราเห็นกันมานานนะครับ ใช้ระบบ Torque Converter ทำงานร่วมกับชุดเฟืองเกียร์ ซึ่งมีอัตราทดเป็นขั้น เช่น สี่ สปีด หก สปีด หรือ สิบ สปีด เวลาขับขี่นะครับ คุณจะรู้สึกได้ว่ามีจังหวะเปลี่ยนเกียร์ รถจะมีอาการกระตุกเล็กน้อย เมื่อต้องเปลี่ยนเกียร์ขึ้นหรือลงนะครับ เกียร์ CVT เกียร์แบบนี้นะครับ แตกต่างจากเกียร์ออโต้ทั่วไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เพราะมันไม่มีเฟืองเกียร์แบบเดิมๆ แต่ใช้พูเล่นะครับ และสายพานโลหะในการปรับอัตราทดแบบต่อเนื่อง ทำให้เวลาขับรถนะครับ คุณจะไม่รู้สึกถึงจังหวะเปลี่ยนเกียร์เลย รถจะไหลไปอย่างลื่นไหลนะครับ และนี่คือจุดเด่นหลักของเกียร์ CVT ครับ และข้อดีข้อเสียของเกียร์ CVT มีอะไรบ้าง ข้อดีของเกียร์ CVT นะครับ เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างลื่นไหล ไม่มีอาการกระตุก ช่วยประหยัดน้ำมันกว่าระบบเกียร์ปกติ โดยเฉพาะในเมืองนะครับ ออกแบบให้มีโครงสร้างเรียบง่าย น้ำหนักเบากว่าเกียร์ออโต้แบบปกติ ข้อเสียของเกียร์ CVT นะครับ ถ้ารับแรงบิดสูงเกินไป อาจทำให้สายพานและมูเล่เสื่อมเร็วกว่าปกติครับ มีข้อจำกัดในการรองรับแรงบิด ทำให้ไม่เหมาะกับรถสมรรถนะสูง หรือรถที่ต้องลากของหนักครับ ถ้าพังขึ้นมานะครับ ค่าซ่อมอาจแพงกว่า หรือซ่อมยากกว่าเกียร์ออโต้แบบ Torque Converter ครับ เกียร์ CVT พังง่ายกว่าจริงไหม หรือเป็นแค่ความเข้าใจผิด เรื่องนี้นะครับต้องบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องพังง่ายกว่า แต่มันขึ้นอยู่กับ สาม ปัจจัยสำคัญดังนี้ครับ หนึ่ง คุณภาพของเกียร์แต่ละยี่ห้อ หลายคนนะครับเข้าใจว่าเกียร์ CVT พังง่ายเพราะได้ยินประสบการณ์จากผู้ใช้ที่เจอปัญหากับบางยี่ห้อหรือบางรุ่นของรถนะครับ ซึ่งความจริงแล้วเกียร์ CVT นะครับในปัจจุบันมีการพัฒนาให้ทนทานขึ้นกว่าเดิมมากนะครับ ตัวอย่างเช่นเกียร์ CVT ของ Toyota และ Honda นะครับ ได้รับการปรับปรุงให้รองรับแรงบิดได้ดีขึ้น ใช้สายพานที่ทนทานขึ้น และมีระบบระบายความร้อนที่ดีขึ้น ทำให้อายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ในขณะที่บางค่ายนะครับที่นำ CVT มาใช้ในยุคแรกๆ อาจมีปัญหาด้านความทนทาน ทำให้คนจดจำว่าเกียร์ CVT พังง่ายครับ สอง ครับ วิธีการขับขี่ของผู้ใช้ พฤติกรรมการขับขี่นะครับ เป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่ออายุการใช้งานของเกียร์ CVT ครับ ถ้าคุณเป็นคนชอบออกตัวแรง กดคันเร่งหนักตลอดเวลา หรือใช้รถลากของหนักบ่อยๆ อาจทำให้สายพานและมู่เล่สึกหรอเร็วกว่าปกตินะครับ ซึ่งส่งผลให้เกียร์พังไวขึ้นครับ เกียร์ CVT นะครับ เหมาะกับการขับขี่แบบนุ่มนวล ถ้าใช้รถอย่างถูกต้อง เช่น ไม่เร่งเครื่องกระชากแรงๆ และใช้เกียร์ให้เหมาะสมกับสภาพถนน ก็สามารถยืดอายุการใช้งานของเกียร์ได้ครับ สาม ครับ การบำรุงรักษา น้ำมันเกียร์นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเกียร์ CVT นะครับ แต่หลายคนนะครับกลับละเลย ไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เลยจนวิ่งไปถึงแสนกิโลเมตร ซึ่งเป็นความคิดที่ผิดนะครับ น้ำมันเกียร์ CVT นะครับ ไม่ได้ทำหน้าที่แค่หล่อลื่น แต่ยังช่วยลดความร้อนและแรงเสียดทานของสายพานและมูเล่นะครับ ถ้าน้ำมันเสื่อมสภาพอาจทำให้เกียร์ลื่นทำงานผิดปกติ หรือเกิดความร้อนสะสมจนทำให้เกียร์พังเร็วขึ้นครับ ควรเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ CVT ทุก สี่หมื่น ถึง หกหมื่น กิโลเมตรนะครับ หรือเปลี่ยนตามคำแนะนำของผู้ผลิตรถยนต์แต่ละรุ่น เพื่อให้เกียร์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับ สรุปนะครับผม เกียร์ CVT พังง่ายกว่าจริงไหม คำตอบคือไม่เสมอไปนะครับ ถ้าคุณดูแลรักษาและการขับขี่อย่างถูกต้อง เกียร์ CVT นะครับ ก็สามารถใช้งานได้หลายแสนกิโลเมตร โดยไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ขับรถหนักๆ หรือไม่ค่อยดูแลรักษา เกียร์ CVT ก็อาจพังเร็วขึ้นกว่าปกติครับ ถ้าคุณนะครับต้องการรถที่ขับขี่นุ่มนวล ประหยัดน้ำมัน และใช้งานในเมืองเป็นหลัก เกียร์ CVT นะครับเป็นตัวเลือกที่ดี แต่ถ้าคุณต้องการรถที่ทนทาน รองรับแรงบิดสูงๆ หรือขับลุยหนักๆ เกียร์ออโต้แบบ torque converter อาจจะเหมาะกับคุณมากกว่านะครับ สุดท้ายแล้วนะครับผม ไม่มีเกียร์ไหนดีที่สุด ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการใช้งานแบบไหนมากกว่าครับ แล้วคุณล่ะครับ ชอบเกียร์แบบไหนมากกว่ากัน เคยมีประสบการณ์กับเกียร์ CVT หรือเกียร์ออโต้แบบปกติอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม ยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ